สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs Raw ปี 2011 นะครับผม ก็วันนี้นะฮะ จะมาพากย์มวยปล้ำอีกแล้วนะฮะ จะเป็น Triple Threat Match นะครับศึกสามเส้านะฮะ ก็ช่วงนี้นะฮะ Roman Reigns รู้สึกจะมาแรงเหลือเกิน ขณะที่ทางฝั่ง AEW ครับ Jon Moxley หรือว่า Dean Ambrose ในนาม WWE นะ ก็ผลงานก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน มีก็ Seth Rollins เนี่ยแหละฮะ ที่ตีกับเอจอยู่นั่นแหละนะฮะ ก็จับ 3 คน The Shield เนี่ยแหละฮะ มาตีกันเลยในศึกนี้นะฮะ ก็ยังไงนะครับ เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับไป Let's go กันดีกว่าฮะ มากันในแมตช์สามเส้านะครับผมนะ แย่งกันจับกดฮะ ใครจับกดได้ก็ชนะไปเลยนะครับผม ระหว่างนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มาครับ คนแรกออกมาแล้ว
The following triple threat match is scheduled for one fall. Introducing first, from Kansas City, Kansas, the Bad Guy.
Seth Rollins ครับ ออกมาเป็นคนแรกนะฮะ เรื่องการ create นี้ต้องบอกก่อนนะฮะ เป็นศูนย์นะฮะ <laughs> แต่ก็พยายามทำทรงให้มันเหมือนๆแล้วนะฮะ แต่มันคือด้วยเรื่องของ template เนี่ยค่อนข้างน้อยไปนิดนึงทำให้ดูเซตนี่เหมือนจะไม่ใช่เซตนะฮะ <laughs> แต่ก็ช่างเถอะนะฮะ ก็พยายามทำให้เหมือนแล้วครับผมนะฮะ ถ้าเหมือนกว่านี้ก็ต้องซื้อแผ่นพวก 2K มาแล้วนะฮะ มา ก็อย่างที่บอกไปครับ Seth Rollins ตีกับเอจอยู่นั่นแหละฮะ ไม่ตีไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะฮะ มา ออกมาเป็นคนแรกครับ Seth Rollins ไม่รู้ว่าแกจะได้มีเนื้อเรื่องชิงแชมป์กับ Roman Reigns บ้างหรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามกัน ขณะที่คนที่สองครับออกมาแล้ว
And his opponent from Las Vegas, Nevada, The Rocker.
Jon Moxley ครับ หรือว่า Dean Ambrose นะฮะ ออกมาเป็นคนที่สองฮะ คนนี้ก็พยายามทำเหมือนหน่อยนะฮะ แต่ก็มันก็คงจะไม่ค่อยเหมือนมากเท่าไหร่นะฮะ <laughs> มาครับ Jon Moxley ของเรานะฮะ หรือว่า Dean Ambrose นั่นเอง คือหมดสัญญาไปน่าจะช่วงปี 2018 2019 นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปปล้ำที่ญี่ปุ่นก่อนที่จะมาเป็นหนึ่งในตัวหลักของ AEW นะฮะ มาครับ ก็ใน AEW ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนะฮะ ได้แชมป์โลกด้วย แล้วก็แชมป์ US ด้วยนะฮะ ไม่รู้ใช่เปล่านะ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะนักมวยปล้ำในค่าย AEW นะฮะ ขณะที่ใน WWE ก็คว้าแชมป์ได้ 1 สมัยนะครับ มา คนสุดท้ายครับ ผู้ที่เป็นอธรรมร้อนแรงที่สุดในยุคนี้ฮะ ออกมาแล้ว
And their opponent from Palatka, Florida, the champ,
Roman Reigns ครับ วันนี้ไม่มี Paul Heyman กับ The Uso มานะฮะ เพราะว่าติดธุระไม่ใช่ ไม่ได้ทำนะฮะ <laughs> ก็ล่าสุดใน Extreme Rule ฮะ โอ้โห เกือบแพ้ The Demon นะครับผม Finn Balor ไปนะฮะ เป็นแมตช์ที่แน่นอนว่าทุกคนด่ายับอยู่แล้วฮะ ดูจากทรงแล้ว <laughs> ที่ผมถ่ายนี้ก็คือหลัง Extreme Rule 1 วันนะฮะ แต่ยังไม่ได้ดูในส่วนของ Raw นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ต้องรอติดตามกันนะฮะ มา Roman Reigns ครับ อธรรมเบอร์ 1นะฮะ ผู้ที่ตอนนี้ฮะ ไม่ใส่รองเท้าปล้ำนะครับ เพราะว่า template หมดก่อน <laughs> คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเรื่อง template ใน PSP นะฮะ มันได้แค่ 16 เท่านั้น คือมันก็ได้แค่แบบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม มา 3 คนครับ อดีต The Shield ทั้งนั้นเลย มาตีกันนะครับ ในศึกนี้ หวังว่าจะไม่มีใครมาช่วยนะฮะ บอกไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าในเรื่องของ PSP ในตัวเกม WWE 2011 เนี่ย SmackDown vs Raw เนี่ยฮะ ก็คือไอ้โหมดเนื้อเรื่องมันก็แบบแปลกๆนะ อ้าว เดี๋ยว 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 ผมเล่นเป็นโรมันเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมตัดเติร์ดก่อนแล้วกัน ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ ต้องขออภัยในความผิดพลาดนะฮะ โอ้โห มาถึง อ้าว Seth Rollins ครับ มาลอบทำร้ายโรมันก่อนเลย นี่แน่ ไม่ให้ชิงแชมป์หรอ ไม่ให้ชิงแชมป์หรอ มา มาครับ Seth Rollins กับ Dean Ambrose รวมกันกระทืบก่อนเลยฮะ แล้วมาจังหวะนี้เซธขว้าง Dean Ambrose เฮ้ย ผมต้องเรียก Jon Moxley ใช่ไหม มา Jon Moxley ฮะ ขณะที่โรมันปล่อยให้สู้กันไปก่อนฮะ หนี เอ้าวืดแล้ว โอ้โห Natural Selection ไปฮะ เกี่ยวคอไปตอนนี้ อ้าวโรมันจะ <laughs> เข้ามากด เซธบอกรู้ทันนา มาเหวี่ยงมาครับ จังหวะนี้ เอายังไง จับ Moxley เหวี่ยง เอาหมดตัวกันหมดฮะสามคนตอนนี้ เอาทุบหลังโรมันฮะ เซธ เซธ เอาตีกันเองซะละ มาร่วมด้วยช่วยกันฮะ ตอนนี้เหวี่ยงเซธ เอาติดบั๊ก <laughs> มาเซธโดน uppercut ไปหนึ่งดอกครับ Moxley เอา <laughs> กลายเป็นกระทืบ โอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าพอสามคนปุ๊บ มันก็จะเริ่มมัวตัวกันนิดหน่อยนะฮะ โรมันปั๊ม โอ้โห clothesline ฮะ Moxley ร่วงไปเลย มา จังหวะนี้เซธกระทืบ ใส่ Moxley ครับ มาต่อยไปหนึ่งทีแล้วขย้ำครับ Ruthless Press ใส่เซธเลย Moxley บอก โอ้ย มา มาโรมันบอกขอกระทืบบ้างฮะ leg drop ไปหนึ่งทีแล้ว clothesline โอ้โหอ้าวผมทำให้ Moxley เขาใส่เสื้อปล้ำเหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว <laughs> ความไม่เหมือน โอ้โห ความไม่เหมือนกันครับของทั้งสองคน มา ยังไงต่อเซธโอ้โห ต่อย Moxley ฮะ แล้วตัดขาไป มา ยังไงต่อตอนนี้มา โรมัน เอาไขลายมา แล้วทอร์นาโด DDT ใส่เลยครับ Seth Rollins โดย Roman Reigns มาแล้ว Moxley ทิ้งศอก นี่ทิ้งศอกจริงมันต้องอย่างนี้กลายเป็นรวมตัวกันกระทืบเซธซะแล้วฮะ โอ้โหเหวี่ยงโรมันครับ อัด turnbuckle ตีกันเองสองคน clothesline ฮะ Moxley คือสามคนนี้เคยเจอกันแบบสามคนเจอกันแบบอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่คนละกิมมิคเอไม่ใช่กิมมิคแบบปัจจุบันกันนะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วง Battleground นะครับ ปีน่าจะ 2016 นะ ช่วงเวลานั้นนะครับผมช่วงที่แบบทั้งดีน โรมันแล้วก็เซธนะฮะ ก็มีเนื้อเรื่องชิงแชมป์ WWE นะฮะ เพราะว่า Dean Ambrose ไป cash in มาได้นะครับ ใน Money in the Bank นะฮะ ให้กับ Seth Rollins ขณะที่โรมันก็จะมาชิงแชมป์ด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ทำให้ 3 คนนี้มาเจอกัน พอท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นแชมป์โลก WWE นะฮะ ไปอยู่กับค่าย SmackDown นะฮะ ขณะที่ Raw ก็ต้องสร้างเข็มขัดใหม่เป็น Universal นะฮะ เข็มขัดแชมป์เยอรมันนะฮะ <laughs> มีคนเขาทักกันมาอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าเหมือน WWE เข็มขัด WWE แหละฮะ แต่ว่าเป็นแบบเอา DDT ฮะ โอ้โห DDT ใส่แล้ว Moxley ได้ signature แล้วครับ จับ ทุ่มข้ามสะโพกฮะ มา กลายเป็น Moxley ครับ เหนือกว่าแล้วฮะ มา โรมัน อ้าว โรมัน งง เตะโรมันไปหนึ่งทีฮะ อ้าว ต่อย กลายเป็นรวมหัวตีกันละ มา จับใส่ neckbreaker ฮะ Seth Rollins มา ต้องกำจัด 2 คนให้ได้รู้ superkick ไปฮะ Seth Rollins กระทืบไข่ไปหนึ่งที แล้วโรมันฮึดแล้วฮะ มา โรมันฮึดแล้ว มา เอาจับ uppercut ไปครับ สวน แล้วยังไงต่อโรมัน โรมันมีลูกฮึดฮะ จังหวะนี้แล้วใส่ เอาโดนเซตจับเหวี่ยงบ้างครับ แล้วยังไงต่อ เอายังงงๆกันอยู่ฮะ โอ้โห บอดงง มาเซตเหวี่ยง <laughs> ม็อกลี่เหวี่ยงเซตออกไปเลยครับ clothesline ออกไปมา มาโรมันยังไงซิ จับเหวี่ยงเหมือนกัน แล้ว clothesline ร่วงออกไป โอ้โห กลายเป็น Moxley ฮะ ปราบสองคนใน WWE ไปฮะ ตอนนี้มา จับ DDT เลย โอ้โห เป็น Paradigm Shift นะฮะ ท่าไม้ตายของ Dean Ambrose เอ้ย Jon Moxley โอ้โห ผมต้องขอไปไว้ล่วงหน้านะ ถ้าผมจะเรียกดีนหรือว่า Moxley นะฮะ เรียกชื่อสลับกันแต่ก็เป็นคนเดียวกันแหละฮะ มาแล้ว โอ้โห ข้างบนสู้กันไม่จุใจ สู้กันข้างล่างดีกว่าฮะ มา แล้วเตะโรมันครับ มา เซตทำไงต่อ จับ จับ มานี่ มานี่ จับ ยังไง เอางง แล้ว เอาตีกันเองซะละ โอ้โห ไม่รู้ว่าแมตช์นี้ใครจะชนะนะฮะ มา ใครได้ signature เนี่ย น่าจะ Moxley ฮะ มา โดนจับล็อกมาเหวี่ยงมานี่ อ้าว แล้วไงต่อเซตงงอ่ะตบไปหนึ่งที ต่อยเตะ แล้ว superkick เลยครับ Seth Rollins โอ้โห มา เตะคืนบ้างครับโรมัน ปวดหัวปวดไส้นะฮะ โดนกระทืบท้องแต่ปวดหัวนะฮะ <laughs> แปลกเหมือนกัน มา Moxley ได้ signature อีกแล้ว มาเหวี่ยงขึ้นเชือกมาก่อนครับ แล้วทุบไปที่ โอ้โห เตะไปอีก โรมัน มาเซตอยู่ข้างหลังทำไงดี เอา แล้วยังไง Moxley เห็นสองคนตีกันฮะ ลงมาข้างล่างบ้าง แล้วหยิบบันไดเหล็กมา ตุ้งไปที่โรมันโอ้โห ตุ้งไปอีกเซต แมตช์นี้ เหมือนจะไม่มีกติกานะฮะ ใช้อาวุธใช้อะไรได้นะฮะ no DQ มา แล้วจะได้กดกันไหมเนี่ยฮะ อยู่กันข้างล่าง แล้ว dropkick สวนไปเลยฮะ โรมัน โดนฮะ Seth Rollins มาต่อย อ้าว กันได้ต่อยครับ แล้วเอา รวมหัวตีกันฮะ ตอนนี้ แล้ว dropkick ไปอีกทีนึงฮะ เซตใส่ Moxley แล้วเซตมานี่ จับล็อกคอต่อย เขกกระโหลกไปหนึ่งที เตะเตะต่อยต่อยกันอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ย มา ยังไงซิ เอา เหมือนไม่มีที่ปล้ำกันแล้วฮะ มาปล้ำอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> มา จับบนทางเดินครับ แล้ว Jawbreaker ใส่เลยครับ แล้วทิ้งศอกฮะ โอ้ย โดนตืบ Moxley Seth Rollins มา Seth Rollins บีด wrist lock wrist lock แล้วไง wrist lock เตะไปหนึ่งที ตืบโรมันแทน อ้าว กลายเป็นรวมหัวยำโรมันกันซะแล้ว โอ้โห อ้าว ยังไงต่อฮะ ตอนนี้มา โรมันจับ Jawbreaker คืนบ้างครับ มา แล้วยังไง แล้วเซต โดน Paradigm Shift เรียบร้อย โอ้โห แต่ไม่มีจับกดกันนอกเวทีนะฮะ ต้องบอกก่อน โอ้โห ต้องไปกดกันบนเวทีอย่างเดียว ตอนนี้ตีกันอยู่3คนตรงทางเดินฮะ มา เตะไปหนึ่งที เตะไปอีกที แล้วก็ dropkick สวนไปเลยฮะ มา Moxley จับเซตมาเหวี่ยงขึ้นเวทีไหม อ้าว ไม่ขึ้นฮะ Moxley ขึ้นมาแทนดีกว่า แล้วก็ลงไปใหม่ โรมันขึ้นมา แล้วก็ยึกยักหนึ่งทีฮะ มา กรรมการ โอ้โห แล้วก็มาปล้ำกันข้างล่างเหมือนเดิม มาเหวี่ยง Moxley ขึ้นเวทีครับ เซต มาจับ ศอกไปหนึ่งทีฮะ โรมัน แล้วจับขาได้แล้ว โอ้ย เถนกวาดลานฮะ เตะหลังไปหนึ่งดอก แล้วทิ้งศอกลงกลางหลังครับ Moxley บอกโอ้โห กูสารออยู่บนเวทีฮะ ไม่มีใครมาเลย มาตีกันข้างล่างแทน แล้วจะได้จับกดกันไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> แมตช์นี้นานฮะ ดูจากทรง เอ้า แล้วก็ neckbreaker ครับ มา ทิ้งเข่าไปฮะ โอ้ย จับขึ้นเวทีกันสักคนหนึ่งก็ได้นะ ตอนเนี้ย มา ตื้อไป แล้วยังไงโดนจิ้มตา <laughs> ม็อกลี่โดนจิ้มตาฮะ มา แล้วไงต่อ ตบ ต่อย เอา ต่อยเตะ โอ้ เตะเตะต่อยต่อยอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ แล้ว superkick ไปฮะ โรมัน โอ้โห แล้วจับโรมันเหวี่ยงขึ้นเวทีครับ ม็อกลี่ แล้วโอ้ยบีบคอ บีบคอ โอ้ ม็อกลี่บีบคอฮะ แล้วจับ แล้วยังไงต่อ โอ้ ตอนนี้มีแค่ ม็อกลี่คนเดียวครับ ที่ใช้ท่าไม้ตายได้นะฮะ เป็น Paradigm Shift แต่ว่ายังไม่มีใครจับกดกันได้เลยตอนนี้ มา ม็อกลี่จับ Ruthless Press ครับ ต่อยต่อยต่อยขย้ำ แล้วยังไงเซตบอก เออ พวกมึงตีกันไป กูอยู่เฉยๆแล้วกัน อ้าว ม็อกลี่ตามลงมา เซตหนีดีกว่า <laughs> มา เตะไปหนึ่งที แล้วเตะอีก อ้าว โรมันว่าวไปฮะ โอ้โห ผมว่าแมตช์นานแน่ๆฮะ ดูจากทรงแล้ว โอ้โห คือแบบ มันไม่มีใครยอมใครกันเลยตอนเนี้ยฮะ มา เซตจับโรมันขึ้น อ้าว เซตทำไร โดนม็อกลี่ wrist lock ครับ จับ arm drag โอ้โห เหวี่ยงครับ แล้วโรมันขึ้นมา leg drop เอ้ย senton bomb โอ้โห โดนทั้งคู่ฮะ อ้าว leg drop แล้วยังไง จับ ม็อกลี่มา จับกดเลย โอ้โห เฮ้ย โรมันชนะง่ายไปเปล่า เรียบร้อย <laughs> โอ้โห กลายเป็นโรมันเรนครับ โดนยำอยู่ตลอดฮะ เอาชนะไปได้ โอ้โห ปล้ำเหมือนตัวจริงมากเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่าตัวจริงมันต้องมี spear ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่มี spear เลย โอ้โห แมตช์จบง่ายไปเลยฮะ โอ้ หลังจากยำกันอยู่บนเวทีอยู่ตั้งนาน เอ๊ะ ข้างล่างเวทีกันอยู่ตั้งนาน โอ้โห กลายเป็นโรมันเรนครับ เอาชนะทั้งม็อกซ์ลีย์และโรลิน เซธโรลินไปได้นะครับผม ก็อย่างไรก็แล้วแต่ฮะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ คลิปหน้าถ้าพากย์มวยปล้ำอาจจะเป็น Evolution นะครับ Triple H Randy แล้วก็ Batista นะครับ 3 คนมา Triple Threat Match กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ต้องเพิ่มกติกาหน่อยนะ ไม่งั้นโอ้โห น่าเบื่อมากๆนะฮะ ก็สามารถ request ตัวละครอื่นกันมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สร้างอยู่นะอย่าง Daniel Bryan หรือว่า Bray Wyatt Goldberg อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันไปก่อนนะครับสำหรับ มวยปล้ำ WWE แล้วก็ AEW นะครับผมตัวไหนที่เด่นๆสำคัญสำคัญก็อาจจะมาพากย์กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายฮะ
Yeah!